ว่าแต่มึงบ่เบิดกูก็บ่ถือให้
เอาอย่างไปทำมา
บ่ให้บ่ให้บ่ให้ เอาจับกล้องจับกล้องจับกล้องให้น้อง
ก็ซ้ำเขาบอดเรื่องคิวแล้ว
บ่ให้บ่ให้บ่เสียใจเอา
เดี๋ยวไป มันมวย
ครับผม ครับผมครับ
เดี๋ยวอะไรมันจะได้กินที่เขาไปหาดมนี่
เดี๋ยวไป
ขาไปไปกัน ที่สุดเลยแบบ
ว่ากูสิไปตีหลีจักบาท
โอ้ฝั่ง
ฮะกูตีหลีเนี่ย
ทำไมเราร้องไห้อะ
เสียใจ
เสียใจที่ชนะไม่ได้ แต่เราทำผลงานได้ยอดเยี่ยมแล้วนะ
ใช่
เมื่อกี้ใครโทรมา
พี่
พี่ขุนศึกปะ
ใช่
เขาให้กำลังใจเราเนอะไม่มีใครว่าด่วนเลยนะ
ไม่มี
วันนี้ชกได้สนุกดูเดือดเลย จะพักกี่วันและซ้อมต่อ
ก็ 4-5 วันแหละ
ครับ
ซ้อมต่อ
ก็เสียดายเนอะ เพราะว่าเงินอัดฉีดเพียบเลยอัดฉีดเท่าไหร่เนี่ย
360,000
360,000เลยนะ แต่ก็เต็มที่แล้ว สู้ๆน้องชาย FC เราทั่วบ้านทั่วเมือง